ใจมันเพื่อบ่ไหลลืมได้ง่ายใจมันเพื่อบ่ไหลลืมได้ง่ายถึงจะลืมพี่แต่จะฐานะไอ้บ่ลืมได้แต่ซึมมาซึมมาอยู่คนเดียวได้แต่ซึมซึมอยู่คนเดียวหัวใจที่เอาจงอาจจะว่านั้นลืมอายเจ้าจากพี่ไปเหลือไว้แค่รอยเล็บมือเท่านี้นะเรอที่เธอว่าแทนหัวใจ ไปอยู่ไกลตาคงหาหยุ่มชายคนใหม่แผลเป็นกลางใจฝากไว้ให้ชายหลายคน รอยเล็บที่เจ้าจารึกในความรู้สึกพี่ยังสับสน อยากให้เจ้ากลับมาฟิก ให้มาหยิกสามร้อยคน จะได้รู้จริงใจคนทุกวันที่ทนอยู่กับรอยแผลเป็น ขอบพระคุณหลายๆครับ
ฮอด
สวัสดีครับผมมื้อนี้ผมอยู่บ้านบุงหวายครับตำบลโนนเปื่อยครับอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับเนาะมาอยู่นี่พ่อก็เลี้ยงแช่กฐินนะครับกับหญ้านะพ่อเนาะ
ครับ
หัวอาหารอย่างอื่นบ่ได้แต่แพะ
บ่ได้ให้บ่ได้ให้
ตัวต้นแพะเพิ่นนี่สมบูรณ์อยู่พ่อพ่อเลี้ยงแค่สองอย่างนี่เห็นบ่ครับ
ครับ
อืม
เอ่อครับการการเลี้ยงงัวเนี่ยคือมันลงทุนต่อตัวนี่มันสูง
ครับ
มันไอเพราะว่ากันเลยมาศึกษาเรื่องแพะเรื่องแพะนี่คือ
อืม
มันลงทุนหน่อยกว่ากันนะกัน สมมุติว่าเลี้ยงไออันสี่ห้าหมื่นนี่เสื่องงัวบ่ล่ะ
ครับ
มันจังสิตัวละงะตัวงามเนี่ยคันเลี้ยงแพะนี่คันตัวที่ไข่เนี่ยกับประมาณห้าที่ห้าหกพันนี่ล่ะเฮาก็ซื้อมา
อื ม ครับ
ซื้อมาเพื่อว่าเฮาสิมาปรับปรุงพันธุ์เอานะคันเสื่อมันแพงหลายเฮาก็บ่ทันมีเงินคือเกษตรกรเฮาอะนะ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าผมผมผมซื้อมาผมเลี้ยงมานี่ ก็ประมาณ ปี
ครับผม
ปีก็ปีก็กว่านี่ผมก็มาศึกษานำมันก็ออกลูกนำก็คือแนวคนบอกมือใหม่นะบอกไง
อืม ครับ
บานี้มาเลี้ยง มาเลี้ยงแล้วว่านี่ก็มันก็บ่ได้ฮู้นี่คือกันเฮาบ่ฮู้นี่เฮาก็ศึกษานำทีมงานทีมหยังซี้นะมันมันก็ก็ดีขึ้นคือ
อืม
คือการกินนี่มันก็กินง่ายนะ
ครับ
มันสิกินง่ายกว่างัวนี่ไอ้ไอ้พวกแพะนี่ใบ
สำหรับแพะเนาะครับเนาะ
แม่ใบไม้บ่กินงัวบ่กินนี่แพะกินแหม
ครับ อ
ผมืมาเบิ่งป้ามันก็มันเลี้ยงง่ายกว่านี่ตัวซั่นดอกว่าบ้านก็เลยมาศึกษาเรื่องตลาด
ม ครับ ครับ
ตลาดแล้วก็บ่มีปัญหาว่าจะมีว่าจะโทรบอกเขาตัวเดียวเขาก็มาเอาก็ว่าเอ้า
อืม
มันก็ดีบานี้คันแม่นสมมุติว่าเฮามีหลายมันก็มีรายได้มันก็สิดีดีขึ้นน่ะนะเพราะว่าเพราะว่า
ครับผม
มันมัน คันผมเปรียบเทียบแล้วเนาะว่าผมเคยเลี้ยงหมู มันสิดีกว่าเลี้ยงหมูเพราะว่าแพะนี่เขาสิซื้ออยู่อย่างขี้ไร่นี่ก็ อ่าโลละร้อยอยู่เด้โลละร้อยแต่ว่าหมูแต่ว่าเฮาบ่ได้หาอาหารมันกินนั่นคือคือบ่ได้ซื้ออาหารนะคันสมมุติเฮาดูเฮาก็หาใบม่วงใบไม้มาให้มันกินบ่ล่ะแค่นี้
อืม ครับ อืม ครับ
คันหมูเฮาต้องซื้อเด้บัด
ครับ
นี่เรื่องของเรื่องดี กับอีกแนวนึงแค่นี่คือ มันสิออกลูก มันสิออกมันสิมาอยู่ประมาณห้าเดือนกว่าๆเนี่ยมันสิออกลูกแต่ว่าคันตัวใดโชคดี
อืม
โชคดีมันมันออกลูกแฝด
ครับ
เพราะว่า มัน มันขยายพันธุ์เร็วนะ
อ่า
ถ้าเบื่อเขาลงทุนเท่าเดียว
ครับ
อันว่าลงเลี้ยงแพะนี่ลงเท่าเดียวมันสิขยายพันธุ์เนี่ยพันธุ์แต่ว่ามันมันก็มีอีกข้อข้อแตกต่างนึงว่าเฮาเฮาต้องเปลี่ยนพ่อพันธุ์ดูแน่เพราะว่ามันบ่ให้สมลูกกันน่ะนะ
อืม อืม ครับ
นี่นี่คือปัญหามันถ้าเฮาสิแยกแยกแนวใดคือบ่ให้มันสมลูกกันน่ะนะ
ครับ
มันสมตัวตัวแม่มันก็ได้แต่ว่าลูกมันนี่อย่าให้มันสมกัน
อืม
เขาเขาวางสลับตามศึกษา
ครับผม
เพราะว่าผมก็เลยอยากอยาก ผมก็เลยอยากเฮ็ดในในจุดนี้บาดนี้ผมเพราะว่ามัน ต่อไปผมก็สิส่งเสริมให้ชาวบ้านของผมนี่มีรายดงรายได้คืออยากให้มาเจ้ามาเลี้ยงนะเขาเขาเจ้าบ่เคยนะเขาเจ้าบ่เคยเลี้ยงผมก็เลยเฮ็ดก่อนน่ะนะ
อืมครับ ครับผมครับผม อ่านะครับก็เสริมต่อจากพ่อเพิ่นนิดนึงพ่อกันก็เคยเลี้ยงทั้งหมูทั้งงัวนะพ่อเนาะอ่าถ้าเป็นงัวราคาการเริ่มซื้อเข้าเนาะพ่อเพิ่นว่ามันก็ หาหกหมื่นจังสิได้งัวตัวงามขึ้นมาเนี่ยจังสิสามารถเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงเนาะพ่อเนาะอ่าจังสิสมพ่อเลี้ยงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นหมูส่วนมากเขาก็ต้องซื้อหัวอาหารเนาะครับเนาะซื้อหัวอาหารซึ่งมันบ่สามารถกินใบไม้ใบไรทางบ้านเฮาได้เนาะครับเนาะพ่อก็เลยไปศึกษามาได้แพะมาเลี้ยงแพะนี่ก็เป็นแฝดแม่นบ่พ่อทั้ง
แม่ แม่ แฝดที่สองแม่อยู่นี่
อืมนี่
แต่ว่ากับม่านอยู่กับมี
ครับนี่คือชุดลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับนี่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 
นี่แฝดบ่ครับครูนี่
นี่แฝดนี่แฝดนี่แฝดตัวนี้
โอ้อ่าหัวดำกับตัวนี้
ตัวนั้นเดียวอีแฝดอยู่เทิง
โอ้ครับ
นอนอยู่เทิง
ครับ
นั่นแฝดวัน
โอ้ครับตัวนั้นออกหัวดำทั้งคู่ด้านบน
แม่นี่แม่แม่ตัวออกก้อนนี่แม่แม่ทั้งสองตัวตัวเทิงนั่นเทิงหนึ่งแม่หนึ่ง
อืม ครับผมอืม
นี่แม่หนึ่งยังมาอยู่แม่
นี่ ครับ
แม่ผมยังมานี่
โอ้แสดงว่าพอเอาว่าเขามาเจ็ดตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็เริ่มส่งผลผลิตให้ชุลูกให้เขาเห็นแล้วระยะเวลาปีหนึ่งนะครับ
ครับกลับมาศึกษาเรื่องยุคเรื่องยาเรื่องหยังกันเนี่ยทีนี้คือมันบ่เคยมันต้องศึกษานี่เฮ็ดเขาบอกเลยว่าเฮ็ดหน่อยไปก่อนนะมันสิได้ฮู้ศึกษาไปนำนะ
อืม ครับครับครับ
คันเกิดไปเฮ็ดหลายเลยมันเขาบ่ฮู้นะเขาก็ต้องศึกษาแต่หน่อยไป
อ่า โอ้
นี่นี่เขาเขาก็แจ้งมาก็ถามในทีมงานทีมหยังไปผู้เขาฮู้เขาเฮ็ดมาก่อนน่ะนะ
ครับ อืม โอ้ตอนนี้มือใหม่แบบพ่อนี่ก็บ่ถือว่าน้อยเด้เนาะพ่อเนาะแต่เห็นติดคอกอยู่ประมาณจักตัวพ่อติด
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเนาะ ขายไปเนี่ยแหละแม่นบ่ส่วนหนึ่ง
ครับก็มีขายนำ
แบ่งขายไปได้จักตัวแล้ว
แบ่งขายไปประมาณ เจ็ดแปดตัวหรอปะ
อื
ประมาณ
ม พอทดลองตลาดเบิ่ง
ครับครับครับมันจะมีผู้ซื้ออีหลีบ่นะ
พ่อค้ามามาฮอดหม่องบ่
มาฮอดหม่องเลยครับ
โทรปั๊บมาปั๊บบ่
ตัวเดียวก็มาเอา
อืมเอาดีอยู่ซั่นเพราะคู่มือนี่การสื่อสารมันรวดเร็วเนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
มันบ่คือสมัยก่อนแบบพ่อเพิ่นว่านะครับเอานี่นะพ่อพันธุ์เนาะพ่อเนาะ พ่อบอกว่ามันมันจะมีปัญหาเรื่องลูกคิด
ครับ
แต่ว่าปัญหานี่เฮาเฮาก็แก้ไขโดยการเปลี่ยนพ่อพันธุ์
เปลี่ยนพ่อพันธุ์ก็ได้เนาะอีกเนาะยังขันเป็นไปได้เฮาก็ไปหาตัวสำรองมาไว้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง้สำรองไว้จังซั่นนะ
โอ ครับ
คือบ่ให้สมลูก
อ่าครับป้องกันการคิดเนาะลูกเพิ่นสิบ่สมบูรณ์
ครับครับ
เฮาหาเอาในกลุ่มในก้อนของเฮานี่ได้บ่
หาในกลุ่มแมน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 ได้ได้
อืมครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนพ่อพันธุ์
เปลี่ยนกัน
ครับเปลี่ยนกัน
สมมุติว่าผมเลี้ยง
ครับ
อ่าของผมมันสิคิด
ครับ
ผมก็เปลี่ยนกับพ่อ
ครับ
พ่อก็เปลี่ยนเอาตัวนั้นไปผมจังซี่เนาะ
ครับหมุนเวียนกันในกลุ่มเครือข่าย
ได้เนาะครับ โอเคครับผมอืมเนียนเรียบง่ายโอ้ชุดลูกหลายตัวนี้ครับ ก็จังซี่บ่พ่อสมมุติว่าเฮาเก็บพ่อพันธุ์เฮาไว้เนาะ โอ้เอ่อเจ็บโทษครับเจ็บแม่พันธุ์เฮาไว้
แม่น
เฮาได้ชุดลูกมา แฝดก็มีจังซี่ถ้าออกแฝดเนาะพ่อจังซั่นสมมุติว่าเฮาซื้อแม่มาเนาะ เจ็ดพัน ขึ้นทุนแม่บ่ครับสมมุติว่าเฮาขาย
มันก็ได้อะเนาะมันออกลูกมันก็ได้ทุนแหละเด้มันได้กำไรอะเด้
เอ อ ครับ
มันออกลูกมา
โอ้ครับยิ่งยิ่งถ้าปีนึงโชคดีได้ได้แฝด
ครับ
ทั้งปีเลยเนาะแม่เดียวได้แฝดทั้งทั้งสองชุดนี่
โอ้ย แม่น มันก็โอ้ย
กำไรล้วนๆเนาะ
โอ้ยมันก็ได้เนาะ
ครับผมอืมเดี๋ยวครับนี่แหละพี่น้องครับลองอ่าฟังจากอ่าบทสนทนาผมก็พอเพิ่นคุยกันให้ฟังเนาะเพื่อเพื่อเพื่ออยากทดลองเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อันนี้มันเป็นสัตว์ที่เฮาเลี้ยงทดลองอยู่นะครับพาพี่น้องมารับชม
ตลาดนี่ตามผมศึกษาแล้วนี่เขาบอกว่าผมผมเคยไปถามว่าสิซื้อสิสิซื้ออันสิซื้อน้ำผมบ่เขาบอกว่าสิมีผมทุกเดือนบ่ทุกอาทิตย์บ่บ้าก็ตายผมก็เลยเอาเขาเอาส่งจีนส่งเวียดนามส่งมาเล
โอ้ ครับ โอ้ครับ
ที่ตามผมศึกษาคือคือทีมงานนี่เขาเจ้ามาเอานะผมว่าสงสัยว่าหั่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ด
อืม ครับ
เอ็ม โอ ยู กับต่างประเทศนะตามผมผมถามว่า
อืม ครับ
เมื่อวานเขาไปเฮ็ด เอ็ม โอ ยู แบบเขาต้องหาแพะเขาเขาส่ง้เขานะ
โอ ครับ
เป็นเดือนเป็นไร่
อืม
เป็นไร่เดือนไร่อาทิตย์ตัวนี้บางบางเขาบางเขาว่าที่มีให้หลายปานใดเขาว่ามันก็เลยมือเลยไปอ่านเขาตอนนี้ว่าหาให้เขาบ่ได้นะก็เลยเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดเป็นศึกษาไปนำเพื่อเพื่อ
ครับ อืม โอ้
เพื่อว่ามันรองรับเขานะในอนาคตเพราะว่า
อ่าต่อเลยครับ
เพราะว่า เพราะว่ามันมันมันมาเฮ็ดแล้วนี่มันมันสิไปอย่าเลี้ยวโกงหัวนะผมว่า
อื มครับ
ก็ก็สิอยากเฮ็ด
ครับโอ้ปัญหาตอนปัญหาตอนนี้ของผู้ที่เลี้ยงแพะใหม่ก็คือว่าตลาดเพิ่นเข้ามาถึงเฮาเร็ว
ครับผม
เฮาผลิตชุดลูกบ่ขายขายบ่ทันเพราะถ้าเฮาขายแม่พันธุ์ไปเฮาก็บ่มีตัวต้นตัวต้นคอกไว้ตัวต้นแม่พันธุ์ไว้เนาะ
แม่น แม่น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 ตัวตัวอันแม่นผลิตผลิตพันธุ์
เออพอเฮาไปหาซื้อใหม่มันก็จะมาเริ่มต้นใหม่
แม่น
ฉะนั้นแนวทางที่ดีก็คือว่าซื้อแม่ลูกผสมเข้ามาแล้วก็เอาพอพันธุ์เข้ามาตัวนึงผสมชุดลูกนี่จะดีเห็นบ่พ่อ เอาเอาเก็บแม่พันธุ์ไว้เนาะครับเนาะ
ครับเก็บแม่พันธุ์ไว้
อื
ครับบ้านนี้ตัวลูกคำมันบ่ได้ลูกลูกมาตัวผู้เขาขุนคือมันใหญ่เขาก็ขายออกคือเก็บแม่พันธุ์ไว้นะ
ม โอ้ครับ
แต่คือไประยะหนึ่งเขาพ่อแล้วประมาณยี่สิบสามตัวหรือแล้วแต่กำลังแห้งเขาเขาก็หยุดไว้วันนี้เขาก็หาตัวพันธุ์ไม่ดีมาสมไปเลยนะบัดมันสิได้มันสิไปเร็วนะ
ครับ โอ้ ครับ
คือกันเป็นไปได้นี่เขาให้ซื้อแม่ที่ใหญ่เติบได้มาเลี้ยงบ่ให้เลี้ยงบ่ให้ซื้อตัวน้อยมาเลี้ยงเมื่อมันสิไปเร็วนะ
อืม ครับ มา
มันสิสมสมมันสิไปเร็ว
ลูกของเพิ่นก็งามอยู่แล้วครับอืม
คือมันออกออกมาประมาณเดือนสองเดือนมันก็สมหมดเนี่ย
ครับ
มันไล่สมมาแล้วผม
โอ
แต่ว่าโอ้ยเห็นว่ามันเดี๋ยวผูกก็เฮิกไว้
้ รอบรอบเป็นสารนี่เร็วมาก
แม่น คันมีตัวผู้คุ้มนี่มันสิมันสิเร็ว
อืม ครับอืมอันนี้ต่อไปนะครับเนาะต่อไปมาตาม แนะนำโรงเรือนจังหน่อยนะครับเนาะสำหรับผู้เลี้ยงใหม่นะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจากหยังนะครับอ่าอ่านี่คอกนะครับสิ่งหนึ่งที่ไผมีเงินก็เน้นได้อยู่ถ้าถ้าบ่มีเงินก็ประมาณน้องพ่อเพิ่นก็ได้เนาะพ่อเนาะอ่าครับอ่าโรงที่เฮาเห็นด้านหน้าของของพ่อแต่ก่อนเป็นเป็นหยังครับ
ไปลงรถครับ
โรงรถโอ
<laughs> บังจอดรถ้
ครับผมหม่องจอดรถเฮาธรรมดาเนาะครับ
ครับครับก็เลยมาหาไม้หาไหลมาตีมาหยังขึ้นเพราะมันอยู่ได้นะ
อืม ครับ มันยกพื้นขึ้นแหน่จังหน่อย
ครับยกขึ้นขึ้นมันถึงบ่ค่อยมักนอนดินนะ
อืม
ก็จัง
ไม่แอมกับไม่ยุค่าเนี่ย
มายุค่าแล้วหามายุค่ามาตีเพราะมันอยู่ได้
เออไม่กระถินเนี่ยเนาะผมเห็นเนาะครับ
ครับแมนแมนมีกระถินมียุค่า
ปูพื้น
ครับครับครับ
ปูพื้นนี่ก็ไม่บ้านเฮาเศษ
แมนแมนเสียเสียเนื้อกันใส่ไปนั่นแหละ
เฮ็ดเป็นปองมาหยังให้ขี่เพิ่นเล่นรอดเนาะครับ
แมนแมน มันทำให้มันปองให้มันหลอดลงให้ขี้มันหล่นลง
อ๋อ
ก็เฮ็ดแบบง่ายๆล่ะแบบ
เบิด เบิดจักบาทละพอแต่ผมเห็นนี่
โอ้ยก็บ่เดือง สองพัน ดอกแนวเฮ็ดง่ายๆว่าเนี่ยหามายุค่ามาพายก็ตีตีเพราะมันอยู่ได้เนี่ย
ครับ เอาเอาบาทขายแพ้ได้เฮา
ครับ
จังเฮ็ดให้เพิ่นดีแน่บ้านเพิ่นสิดีเนาะพ่อเนาะเอาทดลองอยู่ช่วงนี้ครับ
แม่น ครับผม ครับครับ
อันนี้ผ่านไปเรื่องโรงเรียนพี่น้องก็บ่ต้องซีเรียสมีแบบนี้ก็เฮ็ดได้นะครับ
ครับครับ
ทดลองเลี้ยงก่อนเฮามีเงินเฮาได้เงินจากเพิ่นจังพัฒนา
ครับ
ต่อไปไปเบิ่งเรื่องอาหารนะครับอ่าสิหาได้ไงทางบ้านเฮาเนาะเวลายืนลงไว้จังซี่เนาะพ่อเนาะอันนี้คือบ่ได้ปล่อยเดี๋ยวก็สิปล่อยพี่น้องเบิ่งด้านหน้าอยู่อันนี้คืออาหารที่เพิ่นหาของพ่อใส่อาหารเสริมอย่างอื่นบ่ครับนอกจากใบไม้ใบอะไรแล้วก็พวกหญ้า
ผมบ่ได้ใส่อาหารเสริมนะครับเพราะว่ามันก็ลดต้นทุนเฮานะคือเฮ็ดแนวใดมันสิได้กำไรหลายเฮ็ดแบบที่บ่ลงทุนหลายนะหาใบไม้มันกิน
อืม อ๋อ ครับผม อ่า
ใบพร้าวใบ หยังล่ะใบยางใบหยังใบอันนี้ก็
ใบยางนี่ที่ปลูกนี่ก็กินเฮือนแม่นบ่ครับ
ใบยางก็กินกัน กินคือกันตาลงก็กิน
อืม
ใบพร้าวก็บ่เหลือ ใบกระถิน
ครับ ยามเขาอยากตัดแต่งกิ่งอย่างเขาก็
ครับ
เฮ็ดได้นะพ่อเนาะตัดมาให้เพิ่นกินอ่าต่อไปก็เป็นอาหารที่แบบว่าบ่ได้ซื้อแล้วครับ
ครับ
แม่นบ่พ่อมันมีเป็นผักเกษตรเนาะครับเนาะ
ครับผักกระถินเกษตรบ้านเฮานี่ล่ะ
อ่าโอ้แพรน้อยสองตัวตาหักแห้งครับอ่ะนี่ว่างเลยครับ หลังจากแล้วเวียงนี่พ่อก็ออกให้ออกหน้าแม่นบ่ครับ
ครับครับอาหารนักกินเนี่ยก็ ไปทำธุระนี่ก็ บ่ได้ยากบ่ได้ยากคืองัวเนี่ย <laughs> เพราะมันกินหน่อยก็งัว
อ๋อ ครับ
มันกินหน่อยกินแล้วมันก็มาเคี้ยวนอนเคี้ยวเอียงเพื่อหยังมัน
อ่า
งัวนี่โว้ย
น้ำไหนเขาก็ใส่ไปเลย
น้ำในก็ใส่ไว้ในหั่น
บ่บ่ได้บ่ได้ว่าห่วงเรื่องน้ำว่าว่าเอาเขาห่มเขาหยังเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อ่าพอตามได้เนี่ยผมจะได้เห็นหลายๆมุม
เพราะว่าบ้านนี่คันปล่อยลงกับ ก็พูดแล้วก็เอาไปน้ำช่วยเดี๋ยวผมมันกินเนี่ยมันก็มานอนเคี้ยวเอียงอยู่หั่นมั้นจะดีเพราะว่าหญ้ามันหลายนะหญ้านี่หญ้ามันหลาย
โอ ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเขาจังตามด้านล่างแล้วเนาะพ่อเนาะเอาบนลงเลื่อนก่อนนี่แหละครับเพิ่นก็กินของเพิ่นไปเรื่อยๆประมาณนี้แหละครับผม
แต่ว่าเปลือกมันนี่ ห่วยมันแห้งนี่ เลียนร้อนก็ซอกนะมันมันก็ดีนะนึงว่า
อืม
มันกิน <laughs> มันกินมันบ่กินแต่ใบมันกินฮอดเปลือก
ครับ โอ้ แพะหน่อยของมันก็หลายครับครับเนาะ
ที่ห้าตัวเลย
อ่ะนี่ละพ่อเนาะแพะเนาะพ่อไปศึกษามามันก็มีอาการอ่าที่ต้องระวังอยู่เด้เนาะ
แม่นแม่นต้องมีโรคมันเนี่ย
อ่ามันมันมันมีอย่างเนี้ยครับเบื้องต้นเลยครับ
เอ่อส่วนใหญ่กับพยาธินี่ล่ะส่วนเขาก็ฉีดพยาธิสองสามเดือนฉีด
อื ม ครับ
ฉีดฆ่าพยาธิ
อืม
แต่ว่าของออกลูกมาเนี่ยเขาก็ฉีดวิตามินกับพวกยาไอ้ไอ้แก้อักเสบไปนอกจากนั้นก็บ่ค่อยมีปานใดแต่ว่า
ครับ ครับอืม ครับ
แต่ว่าเห็นเขาว่าเขาป่วยเขาหยังกับมันก็คือบ่ค่อยเป็นหยังนะก็ก็ดีอยู่
อ๋อ ครับเอาตามบทลงเลื่อนน้ำกันครับนี่แหละครับเพิ่นก็ให้ไว้จังซี่พ่อครับคันมีเวลาพ่อก็ปล่อยลงด้านล่างเนี่ยน้ำแม่นบ่ครับ
ครับครับ
อืมเพื่อให้เพิ่นได้ไปเล่นไปหยังเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นผมไปเรียนไปติดเล่มหญ้าหรือหยัง
เออหญ้าก็หลายอยู่ครับ
เพราะว่า เพราะว่ามันมันมันสิกินเขาบอกว่ามื้อนึงมันสิกินใบไม้มันบ่กินมันบ่กินหน่อยยางมันกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะมันมันบ่กินซ้ำซากนะ
อืม สลับเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพิ่นยังบ่เบื่อ
แม่น
อืม
กินใบคอยใบเมียงต่างๆอยู่น้ำในป่าเนี่ยนะ
แต่มันก็อยู่พื้นที่พื้นที่หน่อยก็เลี้ยงได้คือกันเนาะพ่อเนาะ
ได้ได้ครับ
ครับของพ่อเพิ่นสิหลายเนี่ยครับประมาณนี้แหละครับอืมเอานี่แหละพี่น้องกินเท่านี้แล้วเขาไปไปเบิ่งด้านล่างจังหน่อยนะพ่อเนาะ
มันสิ ครับ
อ่ะตามน้องกันครับ เอาตามตามแปลงปล่อยด้านหน้าครับพ่อบุญมีครับผม เพิ่นก็เลี้ยงอยู่มีเวลาพ่อเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ปล่อยลงเลี้ยงเนาะครับเนาะ ด้านแปลงด้านหน้าพุ่นละครับน้ำเนี่ย ไปไปไป ไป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  ครับน้องๆแพะเฮาก็ตามพ่อบุญมีลงด้านล่างนะครับ ไปไปชุดนี้ลูกแฝดครับผม ลูกแฝดของเพิ่นนะครับ มาตามครับผม นี่แหละครับเลี้ยงในบริเวณบ้านเลยนะครับเด้อด้านนี้ คุณแม่ฤดูกาลนี่เป็นยังไงล่ะครับบอกม่วงแผ่นตัวครับ เห็นตากอยู่นี่ครับโอ้ช่วงนี้ม่วงออกหลายครับปีดกแห้ง ครับเกษตรผสมผสาน ม่วงน้อยบ่แม่นี่ ม่วงนี่เพิ่นก็กินเนี่ยกันปล่อยกินนี่ครับนี่
ว่ากินเบิดแล้ว
ครับ โอ้เขาเฮ็ดม่วงแผ่นเนาะครับเนาะ ยายเพิ่นเฮ็ดม่วงแผ่นครับหายใจหน่อยฮะเนี่ยเอาตามแพะนี่แหละครับก็พอบุญมีเฮา อันเนี้ยแต่ปล่อยด้านหน้านะพ่อเนาะ
ครับ
ลงบางสี่เพิ่นกับพื้นที่ แต่ว่าผู้ที่เลี้ยงแบบนี้เนาะพ่อบุญมีเนาะ มันก็ต้องมีพื้นที่สีหลายจังน้อยแม่นบ่ครับผม อ่าประมาณ หรือผู้
หญ้าก็ดีใช้ได้แล้ว
อ่าหญ้าธรรมชาติบ่ครับนี่
ครับหญ้าธรรมชาติเพราะว่าคันผมบ่ได้ปลูก
อืม
เพราะว่าหญ้ามันหลายหน้านี่
อ่าบัก บักม่วงก็กินครับ
ว่ากินเบิดแล้วม่วง
อืมหญ้านี่เขาบ่ได้ปลูก
บ่ครับหญ้าธรรมชาติ
แต่ว่าผู้เลี้ยงถ้ามีพื้นที่ประมาณจักจักงานหนึ่งไรหนึ่งก็เลี้ยงได้กันบ่พ่อแค่ครับ
ได้เนาะกับปลูกหญ้าคันบ่คันแบบว่าเฮาพื้นที่หน่อยเฮาเฮาบ่ปล่อยก็ได้เฮาปลูกหญ้าเฮาขังคอกไว้ก็ได้
อื
มันก็
ม
ก็บ่เปลืองหลายปานใดหญ้าก็ได้เพราะมันกินกินบ่หลายปานใดใบกล้วยใบหยังมันกินเบิดใบงิ้วใบหยัง
ครับ โอ้ ครับ
ใบย่างมันมันกินหมดแต่ว่าเอา
อืม
มันกินบ่เลือกตัวนี่วะ
อืม
มันก็เลยเป็นว่าคิดว่าเลยก็เลยว่ามันเลี้ยงง่ายนะ
ใบปงใบปาล์มใบม่วงโยนให้กินเรียบเนาะครับเนาะ
กินหมดงัวบ่กินมันอันหยังก็กิน
โอ้ข้อดีจังหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
เอานี่แล้วพ่อเนาะสำหรับแพะนี่ครับมันเป็นเงินได้จากทางในพ่อสำหรับแนวทางของพ่อครับ
โอ้ก็หลายทางเนี่ยเพราะว่าเป็นเงินเงินประจำวันก็ได้เงินเงินไล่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 เดือนไล่อาทิตย์นะเพราะว่าคันเขามีหลายเนาะ
อืม ครับ
คันเขามีหลายเขาสามารถที่ขายไปเรื่อยๆก็ได้เพราะได้ซื้อน้ำปูน้ำปลากันเขา คันคันเขามีหลาย คันเขามีหลายเนี่ยเขาก็ ร่วมเทื่อเดียวขายปุ๊บมันเถียงกับเงินก้อนเนี่ยนะเพราะว่า
โอ้
ตามศึกษาแล้วเขาว่า ตัวสองตัวเขาเอานะบอกยังไงบ่ว่าได้หลายจังมาเอาคือเขาจะมาเอาเบิดวัตมี
ครับ อืม ครับ
คันเขามีแม่พันธุ์หลายไว้บ่ล่ะเขาบันเขาสมไปปุ๊บลูกขุนลูกมันคืนไว้บันเขาก็ได้ขายเทื่อเดียวมันก็เป็นเงินก้อนนะนะ
โอ้ได้คือกัน
ได้คือกัน
เงินเก็บคือว่านี่ก็ได้
แมน
อ่าเพราะว่างัวเพิ่นเลี้ยงไประยะยาวเพิ่นขายเที่ยนึง
แมน
แพะเฮาก็เลี้ยงเหมือนกันระยะยาวขายเที่ยนึงคือกันเนาะครับเนาะ
แมนแมน อันนี้ขายอะไร ขายคือมันสองสามเดือนเขาก็ขายได้สินะ
อ่าเดินเดินจังน้อยครับพ่อได้เห็นบรรยากาศดีนำอ่าสมมุติว่าถ้า ระยะสั้นขาดเงินแหน่จักหมื่นสี่ห้าพัน
ได้
เฮาก็ด่วนก็จัดเลย
แม่แม่น
ครับผมอืมแจ๋วครับ
ก็กินหญ้าแถวนี้แหละนี่กินแถวนี้กินแล้วก็เขามานอนที่ห่ม
อืม
<laughs> ว่ามันดีมัน
หญ้านี่บ่ได้
พวกนี้
บ่ได้ปลูก
บ่บริโภคหญ้าธรรมชาติ
สวนยางนะพุ่นกับของพ่อ
ครับ
โอ้ครับอันนี้บักม่วงครับเพิ่นก็กิน
บักม่วงก็กิน
อ่าเอาของหวาน
ของหวาน
<laughs> กินได้เบิดครับก็ระวังแน่เรื่องเงินทองเสียทองหยางเพิ่นก็ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าเลี้ยงสัตว์ทุกเลี้ยงสัตว์ทุกอย่างครับมันต้องมีล่ะ
แม่ก็มี
มันต้องมีนั่นนี่แน่จักหน่อยเนาะพ่อเนาะแต่เฮาคิดว่าอย่างเฮาก็จะบ่ได้เลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับครับ แม่น
อ่านี่ล่ะ
แต่ว่ามาศึกษาแล้วนี่คือแพะนี่มันเลี้ยงง่ายกว่างัวเลี้ยงง่ายกว่าหมูตามผมผมเนี่ย
อืม ครับ ครับ
แต่ว่า ตลาดมันก็พอใช้ได้นะตลาดนี่โอ้ยปัญหาตามศึกษาแล้วก็เลยว่าเอ้าที่ลองเมืองลองไปอีกจักตั้งหนึ่งว่าลองไปคืออยากสะสมแม่พันธุ์ไว้ให้มันที่ละหลายนะหลายกว่านี้จักหน่อยนะ
อ่า ครับผม อ่า อ่า ครับ อืม ครับผม
เพราะว่ามันนี่มันยังน้อยอยู่
อืม ครับ
ก็สิปรับคอยปรับปรุงพันธุ์ไป
อ่าครับผม
คือว่าว่าทุนมันบ่หลายนะ
อ่า
ทุนมันบ่หลายคือคอยเฮ็ดไปศึกษาไป
ครับ
หาประสบการณ์ไปนะ
อืม อันนี้แบบไทยบ้านเนาะผมก็พอดีกำลังพอดีกำลังสับ
ครับ
กำลังแรงเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาสิใหญ่เทื่อเดียวเฮาเฮาสิไปบืนใส่ผู้อื่นเพิ่นก็บ่บ่ไหวเพราะการเงินทุนเฮาบ่หลายนะพ่อเนาะ
ครับ แม่น แม่นแม่นแม่น
ก็ค่อยขยายเอาคือพ่อเพิ่น
คอยเฮ็ดคอยเฮ็ดไป
อ่าค่อยๆเลี้ยงไปสะสมเฮาเก็บไว้ตลาดมันมีอยู่แล้ว
ครับ
เฮาจะขายยกเทื่อเดียวก็ได้คือกัน
ครับ
หรือจะเฮาเลี้ยงเลี้ยงไปแน่มันอยากอ่า อยากลองทดลองขายเบิ่งก็คือพ่อเพิ่นเพิ่นก็ได้แบ่งขายแน่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ามื้อนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งทั้งหมดทั้งมวลพ่อพันธุ์เพิ่น <coughs> ขออภัยครับผม
นี่พ่อพันธุ์กำลังนี่สองสองปีนี่
โอ้ย
ก็ใหญ่เติบอยู่ถือว่า
ใหญ่อยู่ครับยังบ่ทันได้
พอใช้ได้อยู่นะ
ยังกับบ่ทันเฒ่าท่านแก่ปานใดดอกครับซ้ำให้ลูกดีอยู่ครับใจลูกดีอยู่
บ่บ่ ได้สองได้สองได้สองไอ้แฝดสองแฝดสองแม่แล้ว
ครับ ก็ถือใจว่าใจลูกมาดีที่พี่น้องเห็นด้านหน้าเนาะจุดลูกเพิ่นครับผมอ่านี่แหละครับแมนเบิร์ดครับเนี่ยมีซีกับแบ่งขายไปแน่แล้วเนาะครับเนาะสี่ห้าตัวเนาะครับเนาะลูกเพิ่นเดียวเนาะ
นี่หาตัว
ครับ
กำลังมานี่อยู่
มานี่ตัวนี้ก็ลอกคอดครับโอ้ระยะเวลาปีหนึ่ง อ่าคันเก็บไว้อีกก็ลองเบิ่งซะแล้วเนาะครับเนาะก็สิออกมาเรื่อยๆถ้าบ่ขายชุดนี้แม่พันธุ์ถ้าเฮาตัดใจได้ว่าเฮาบ่ขายตัวที่เป็นตัวแม่ตัวน้อยเฮาจะได้แม่พันธุ์เพิ่มบ่พ่อ
ครับแม่น
อืมจังโยนทีเดียวก็ได้
แม่น
ขาดเขินหยังเนาะครับเนาะอ่าครับผมมื้อนี้ครับพิกัดบางนี้ก็ขอบคุณพ่ออ่าบุญมีนะครับเนาะครับ แนวทางดีๆนำมาแนะนำพี่น้องมื้อนี้ครับก็รบกวนพ่อเพิ่นนานพอสมควรเนาะครับเพิ่นก็จะไปทำธุระปาปังอย่างอื่นแล้วจากนี้ก็จะออกให้ออกหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็คือว่าบานนี้ก็ต้นขึ้นคอก ก็คือขังไว้ บานนี้ก็อาหารก็จังกลับมาให้เพิ่นจังซี่ก็ได้
ครับ
เฮาก็ไปธุระอย่างอื่นได้เนาะครับเนาะก็บ่ได้ยุ่งยากนำเพิ่นครับผมอ่าพ่อบุญมีครับติดเบอร์โทรส่งท้ายคลิปไว้นะครับเพื่อพี่น้องสนใจอยาก มาเยี่ยมชมหรือสอบถามรายละเอียดต่างๆเนาะครับเนาะ
ครับศูนย์แปดแปด
ครับ
สี่แปดศูนย์
ครับ
สามศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์ แปด แปด สี่ แปด ศูนย์
สามศูนย์เก้าศูนย์
สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์
ครับ
ครับผมนี่คือพ่อบุญมีนะครับฟาร์มเล็กๆของพ่อบุญมีหม่องนี้ครับมื้อนี้ครับผมกับพ่อบุญมีข้อมูลใดแนะนำไปผิดพลาดไปนะครับเนาะขออภัยพี่น้องผู้รับชมฝากเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้ฟาร์มเล็กๆของพ่อบุญมีนะครับเนาะในวิถีเกษตรการเลี้ยงแพะนะครับจนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ